โบสีขาว ใช้โบสีดำก็ดีอยู่แล้วนี่ ใช้แต่สีขาวอย่างเดียวสกปรกง่ายซักก็ยากจะตาย อะอะแฮม ใช้โบสีขาวก็ไม่เป็นไรเลยนี่หรือว่าเธอเดินเอาหัวถูพื้นไปด้วย
โบไงที่ชักมามันผ่าลูก ตอนดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ประมาณว่าถ้าแต่มัน
พูดถึงเรื่องโบสีขาวเนี่ย ในอดีตเคยมีเรื่องสยองเกิดขึ้นด้วยนะ
เป็นว่าลองลองอะไรวะลองอะไร
เผื่อ โอ๊ยพอเถอะไม่อยากฟัง เอ๊ะ
ตอนนี้มันมันพาไปห้าหมอเต้
เด็กใหม่นั่น
มันก็ลอกเลยนะมันก็
เป็นอะไรของเขานะ ฮะแย่จังเลย เพิ่งย้ายเข้ามา <coughs> เพิ่งย้ายมาแค่อาทิตย์เดียวก็วิ่งหนีเพื่อนอีกแล้ว แบบนี้คงไม่มีใครคบอีกแหงๆไม่เข้าใจเลย
ยามันว่า
ทำไมทุกคนถึงชอบเล่าเรื่องผีให้เด็กเข้ามาอย่าง
เดี๋ยวนี้อ่ะไม่ตัววันเขาไม่ได้กินเรือ
อย่างเราฟังกันนะ เราต้องย้ายโรงเรียนบ่อย เพราะพ่อแม่ย้ายที่ทำงานก็เลยโดนเพื่อนแกล้งมาตั้งแต่เด็กเลย เด็กๆแล้ว
วันมีแต่ใบตัววัน
แถมตอนย้ายไปเรียนที่ก่อนก็โดนเพื่อนแกล้งปลอมเป็นผีมาหลอกอีก
เออไม่ตัววัน ตาแก้ไอ อืม
แล้วยัง ยังถูกอัดวิดีโอลง แล้วยังถูกอัดวิดีโอลง ยูทูบ จนเราโดนล้อไปทั้งโรงเรียน
มันเป็นยาไปเลยไม่ใช่เป็นสมุนไพรเลย
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ปิดหูแล้วไม่
นั่นเลยมันกินแต่ย่างกันในคืนมันให้ใจไม่ออกกัน
ฟังเรื่องผีตั้งแต่แรกดีกว่า ถึงจะทำให้เราไม่มีเพื่อน
ถึงเลย
แต่ก็ดีกว่าถูก
มามันตกใจเลยทีนั้น
แกล้งเป็นตัวตลก
นั่นแหละถึงการขอขอเรื่องอย่างตัว มันถมจริงนะเลือกได้
เฮ้อ ไม่มีใครคบตามคาดเลยแฮะ อ่ะ
หนึ่งอาทิตย์ไม่เยอะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยแฮะ สงสัยเป็นเด็กใหม่เหมือนกัน สวัสดีจ้าอ่ะ ทำไมไม่รีบเข้าไปในห้องเรียนล่ะ
แกงหนังสองวันเลยนะ
เออ
แกงหนังสองวันเลย
คือฉัน ไม่แน่ใจว่าเรียนห้องนี้หรือเปล่านะ
เออ
อยู่
เอออยู่โน่น
อยู่ห้องสี่ทับห้าหรือเปล่าล่ะ อืม
จากอะไรแก
อืมอืมอืม
รู้เรื่องว่าเดี๋ยวแกกันใส่โน่นแล้วแกนี่นะ
งั้นเราก็ห้องเดียวกันนะ เข้าไปเลย งั้นเหรอ ดีจัง เธอก็เข้ามาสิเรามานั่งด้วยกันนะ
แล้วไม่ไม่บอกนี่ว่าแล้วเขาที่เอาซาก
อืม วันนี้อาจารย์มาช้านะ งั้นเหรอ นี่ รู้ไหม ฉันกลัวเรื่องผี ฉันกลัวเรื่องผีมากเลยนะ หา มาวันแรกก็เจอเพื่อนแล้วน่ากลัวเลย เธอรู้ไหม เมื่อก่อนน่ะ ที่โรงเรียนเนี่ย นี้ให้ใช้แต่โบสีขาวนะ อืม ก็ได้อืม ก็ได้ยินมาบ้าง เอ๊ะ จะแกล้งอำเราอีกหรือเปล่านะ แต่คงไม่มั้ง เขาว่าที่โรงเรียนนี้ เด็กใช้โบสีขาว ก็เพราะ เพราะที่โรงเรียนนี้เลือกใช้โบสีขาว ก็เพราะเคยมีนักเรียนคนหนึ่งนั่งเรียนในห้องดีๆจู่ๆพัดลมเพดานก็ร่วงใส่หัว ตาคาโต๊ะเรียนเลย เออเออ แค่อุบัติเหตุนะ มันไม่ใช่จบลงแค่นั้นนะ เขาเล่ากันอีกว่า พัดลมบาดหัวเด็กคนนั้นจะเลือดชุ่ม โบสีขาวเลยกลายเป็นโบสีแดง เออ พอดีกว่านะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มักมีคนเห็นเด็กคนนั้นในโรงเรียนเสมอ เขาว่ากันว่าเขาจะเข้าห้องเรียนไม่ได้ ถ้าไม่มีใครเรียกเข้าไปด้วย แล้วพอครูคนใหม่เข้ามาในห้องเรียน เธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วพอครูคนใหม่เข้ามา
ก่อนตอนนั้นเนาะ
พอครูเห็นเด็กคนหนึ่งฟุบหลังฟุบหลับบนโต๊ะก็เลยเรียกให้ตื่น นี่นักเรียนที่ผูกโบสีขาวน่ะ
ไม่วางเร็ว
ตื่นได้แล้ว เพื่อนในห้องหลอนกันไปหมดเพราะโบสีขาวเลิกใช้กันไปนานแล้ว แต่ถ้างั้นทำไมเธอผูกโบสีขาวมาล่ะ ก็ฉันไม่รู้นี่ เพิ่งได้ยินเรื่องนี้เมื่อเช้าเองอ่ะครูมาแล้ว จริงๆ เรื่องที่เธอเล่ามาฉันก็เคยได้ยินนะ แต่ว่าต่างกันนิดเดียว ครูเขาบอกว่าโบสีแดงนะตื่นได้แล้ว แต่ฉันคงตื่นไม่ได้หรอก ติ๊งติ๊งขอบใจที่ชวนฉันเข้าห้องนะ ไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว